มามาแล้วครับมามาแล้ว เข้าครัวคือเก่า สวัสดีจุงกระ วันนี้ เมนู เนื้อแดดเดียวครับ สิมาบอก วิธี ทำเนื้อแดดเดียว เบื้องต้นเขาใส่ เนื้อบักพร้าวโอ้เนื้อปั้นมันเลยครับเนื้อบักฟักคือเนื้อบักฟัก เป็นหน่วยคือฟัก มามา ผ่าเครื่องก่อนครับ บริการครับสูตรที่เขาเฮ็ดขายนี่นะอยู่กรุงเทพกรุงไทยสูตรเดียวเบิด เดี๋ยวจะทำให้ดู มีประโยชน์ครับเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ได้เงินครับนี่ ขายพวงละสามบาท
ได้โตไปไปไหน โตไหม โตก็ต้องกิน เร็ว
ไม่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่ครับ สูตรมาตรฐานเอาคือสั้นรถเด็ดๆเลยนี่ ประมาณนี้ครับ นี่ มันใส่มีด แนวนี้ ง่ายๆครับสำหรับคลิปนี้มีประโยชน์จะ ซอยแซ่เลยครับเด้อ ให้คนอื่นได้เห็นนำ จะได้เฮ็ดกิน ของแซ่บๆ เรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปก็สิ มาดูวิธี หมักครับ นะ บริกรักสูตรครับ อันนี้สำหรับเนื้อ สองขีดครึ่งนะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้หนึ่งช้อนใส่ไปเลย อันนี้ รสดี หนึ่งช้อน อ่ะนิดหนึ่งอ่ะ แล้วก็ กระเทียมเจียวใส่เลย นี่ อยากให้มันแสบหลายก็ใส่ได้หลายครับ น้ำมันพืช ยี่ห้อเฮียอะไรก็ได้ใส่ไปเลย ตอนนี้แหละครับง่ายป่ะ แล้วก็นมจืด ถ้าไม่มีเราก็ใส่นมโรงเรียนไป กินได้เหมือนกัน แล้วก็ คั้นเลย เท่านี้แหละครับเครื่องปรุงมันมันมีหยัง ง่ายป่ะ อืมง่ายมาก ใครเฮ็ดกินก็ได้ครับเฮ็ดขายก็ดี ถ้าพวกขี้ข้านเสียบ อืม หากดูแล้วมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะได้หาคลิป มาให้เบิ่งเรื่อยๆ แล้วก็ตาก บ่มีตะแกรงครับ ก็เลยใช้ถาด เรียกเป็นตอนเป็นตอนนั่นนะครับ แล้วก็ไปพึ่งแดด สูตรนี้ต้องใช้น้ำตาลครับ เพราะมันไม่เข้ากัน มักแบบบ้านๆ
โอ้มันมากเลย
เรียบร้อย
มันแม่เลย
ไปเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ด เหม็นมาบอกให้กันเฮ็ดกินแล้ว แซ่บให้ว่า แบบซีนหลอดบ้านเฮาครับเนาะ
กูขอแจ้งกูขอแท้กูขอเดินไปที่จะเพื่อที่แท้เพื่อที่คิด ใจยศเดือดที่เพื่อ
ไปตากกันเลยครับ อืม ตากง่ายๆนี่แหละนี่แดด ไม่ต้องไปตากไกลครับ